สวัสดีค่ะ พบกับลูกแก้วอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าคลิปนี้แก้วจะมาอัปเดตสต็อกรถ PPV ที่เป็นแบรนด์ที่ทุกคนนะคะ บอกเลยว่าพูดชื่อปุ๊บนะคะ รู้จักปั๊บแน่นอน เพราะว่ารุ่นนี้เขาติดตลาดมากๆเลย นั่นก็คือ Toyota Fortuner 2 คันนี้นั่นเองค่ะ 2 คันนี้นะคะเป็น Fortuner 2.8 V 4 Wheel Drive ตัว Sigma 4 ปี 2015 ค่ะ ทั้ง 2 คันนี้นะคะเป็นรุ่นเดียวกันตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าเขามี 2 คันเลยร้านเรานะคะ รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าคุณลูกค้าถามหากันเยอะมากๆนะคะ ความพิเศษของทั้ง 2 คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะสำหรับภายนอกนะคะ ด้านหน้าของเขานะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ bi-beam LED นะคะ มาพร้อมกับ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยเลย ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ2คันนี้ก็จะเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยค่ะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านบนพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เลย และยังเสริมหล่อมาด้วยเสาอากาศแบบ shark fin ค่ะ สำหรับภายในของ Fortuner 2 คันนี้นะคะ เขาเป็นเบาะสีชามัวค่ะ ก็เป็นเบาะสีชานั่นเองนะคะ เป็นเบาะสีเฉพาะของรุ่น Sigma 4 ตัวท็อปคันนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเบาะหนังด้วยนะคะ มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction ค่ะ มี Paddle Shift มาให้ มี cruise control มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะ ด้านในก็สามารถเชื่อมต่อนะคะ FM AM นะคะ ฟังเพลงได้ปกติเลย แล้วก็เป็นจอสัมผัสทัชสกรีนอีกด้วยนะคะ คันนี้นะคะมีช่องเชื่อมต่อ USB AUX มาให้ครบคันเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญคันนี้นะคะยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดอีกด้วยค่ะ ของเขานะคะเขาก็จะมีโหมดมาให้เราด้วยนะคะ เป็นโหมด Eco Mode แล้วก็ Power Mode นั่นเองค่ะ พร้อมกับโหมด Sigma 4 เลยนะคะ เป็นโหมดเฉพาะในเจ้ารุ่นนี้เลยค่ะสองคันนี้นะคะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นเบาะ7ที่นั่งนะคะ เบาะแถวหลังสามารถพับได้นะคะ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระด้านหลังนั่นเองค่ะ สภาพภายในห้องโดยสารบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีมาให้ถึง 2 คันเลย ใครที่กำลังมองหารถ Fortuner รุ่นนี้อยู่นะคะ แก้วบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ และเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะ ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บแก้วหยิบมารีวิวปั๊บเลยนะคะสำหรับเจ้า 2 คันนี้ค่ะ และแน่นอนว่าเจ้า Fortuner นะคะ เป็นรถ PPV รถครอบครัวนั่นเอง อุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยเขาก็ให้มาครบค่ะ มีถุงลมนิรภัยถึง 7 ตำแหน่งด้วยกันนะคะ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบเสริมแรงเบรก DA นะคะ แล้วก็ยังมีระบบช่วยลงทางลาดชันอีกด้วยนะคะ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับเจ้า 2 คันนี้แก้วบอกเลยว่าครบครันจริงๆค่ะ และที่สำคัญนะคะ ทั้ง 2 คันนี้ค่ะ เขามีประกันป.1 นะคะ จนถึงกันยายนปี 64 เลยนั่นเองนะคะ และนี่เลยนะคะ เขามีเล่มนะคะ พร้อมกับกุญแจสำรองนะคะ กุญแจตัวจริง กุญแจสำรองนะคะ มีให้ครบเล่มนะคะมีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นเอกสารประกันนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ เรามีเล่มพร้อมโอนแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นของคันนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันค่ะ เราก็มีเช่นเดียวกัน ทั้ง2คันนี้นะคะ ประกันป.1 เช่นเดียวกัน แล้วก็มีเล่ม มีกุญแจสำรองนะคะ แล้วก็มีประกันจนถึงกันยายน 64 เลยนะคะ ทั้ง 2 คันเลยค่ะ สำหรับ 2 คันนี้นะคะ Fortuner 2.8 V4 Wheel Drive Sigma 4 ปี 2015 นะคะ เข้ามาใหม่สดๆ ร้อนๆ เลย ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือว่าจะทักเข้ามาใน Facebook ของเรานะคะ เบอร์โทรศัพท์หรือช่องทาง LINE ก็ได้นะคะ แก้วจะขึ้นไว้ให้ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับ 2 คันนี้นะคะ ถ้าใครดูในกล้องไม่ถนัดนะคะ สามารถขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะ ในช่องทางของเราเลยนะคะ แอดมินของเรายินดีให้บริการค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกแก้วต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากเจ้า Fortuner 2 คันนี้ไว้ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ